สองท่านต่อไปครับ หมายเลข DR23 คุณพัศกรชัยธีระยานนท์
และ DR24 ครับ ชาญฤทธิ์บุญส่งสวรรค์ครับผม
บุญสวรรค์ส่ง
บุญสวรรค์ส่งขออภัยครับ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
ท่านแรกก่อนเลยแนะนำตัวเองเลยครับ DR23
สวัสดีครับ ผมชื่อภัสกรชัยเทรยานนท์นะครับ ชื่อเล่นชื่อนีโอครับ
ไม่ได้ยินชื่อเล่นเลยครับ
นีโอใช่ไหมครับ
นีโอครับ N
นีโอนะครับ คุณนีโอครับ คุณได้ขับเป็นคนที่ 23 ตอนนี้อยู่ในคู่ที่ 11 เท่านั้น
ครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ 20 คนแรกคุณได้เห็นไปบ้างแล้ว คุณ เก็บ จุดไหนมาใช้เป็นเขาเรียกว่าเป็น ความสำเร็จของตัวเองบ้างครับ จากที่เห็นเพื่อนๆขับมา
อืม
ก็คิดว่าตอนสลาโลมก็น่าจะต้องชิดโคนนิดนึงครับผม
ชิดไพลอนไว้ใช่ไหมครับ
ชิดไพลอนไว้
เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะต้องไปขับ Hilux Revo ถูกไหม
ครับถูกต้องครับ
เกียร์ธรรมดาเป็นปัญหากับคุณไหมครับ คุณนีโอ
คิดว่าไม่ครับ
คิดว่าไม่
โอ้คิดว่าไม่ด้วย
คุณอายุเท่าไหร่ครับคุณนีโอ
21ครับ
โหแต่จริงๆ21 นี่น่าจะเจอปัญหากับเกียร์ธรรมดานะ
เพราะว่าบางทีอายุ 21 ก็ยังอาจจะไม่ได้ขับเกียร์กระปุกสักเท่าไหร่ด้วยความที่ยุคสมัยเดี๋ยวนี้มันออโต้
คืออยู่ใน generation ที่รถจะเป็นเกียร์ออโต้หมดแล้ว
ใช่ครับผม
เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าคุณนีโอจะทำได้ดีไหมกับ Hilux Revo
ครับ
ท่านต่อไปครับ DR24 แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชาญฤทธิ์บุญสวรรค์ส่งครับ ชื่อเล่นชื่อวิวครับ
ชื่อบิวใช่ไหมครับ
วิวครับวิว
วิวโอเคครับผม
คุณวิวนะครับ
คุณวิวนะครับ
คุณวิวครับ นี่คือครั้งแรกหรือเปล่ากับประสบการณ์ในมอเตอร์สปอร์ตของคุณ
ก็จริงๆ ช่วงสมัยเรียนมหาลัยก็เข้าร่วมโครงการ Formula Student ครับ
Formula Student ขอทราบมหาวิทยาลัยเลยครับ
โอ้โห
พระจอมเกล้าลาดกระบังครับ
พระจอมเกล้าลาดกระบัง
โอ้โห
โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ
บอกไม่ธรรมดาเลยนะอันนี้ฮะ
แล้วจบมานานหรือยังครับ
จบมาประมาณเกือบ2 ปีครับ
เกือบ 2 ปีก็ยังโอเค
อืม ก็ยังเร็วๆไม่นานนี้มาก
และก็ยังจะต้องกลับไปช่วยรุ่นน้องอยู่ถูกไหม
ใช่ครับ
แสดงว่า
<chuckles>
เขาเรียกว่าศาสตร์ในมอเตอร์สปอร์ตนี่อยู่ในหัวคุณหมดแล้ว
ก็
อย่าหัวเราะสิหัวเราะทำไมล่ะ
<chuckles> นี่กดดันนะเนี่ยนี่กดดันนะเนี่ย <chuckles>
เฮ้ยคุณมีหน้าที่ต้องขิงใส่นีโอเขา
เออต้องขิงแบบเพิ่มความกดดันให้ฝั่งตรงข้ามสิ
คุณต้องขิงว่าคุณมานี่มาแบบ
เออ
Formula Student นี่มาครบนะ Race Engineer Driver Mechanic ถูกไหม
ทุกอย่างมันต้องมาพร้อมหมด
มั่นใจ 100% วันนี้มั่นใจเท่าไหร่ครับนีโอคุณวิว
ก็70แล้วกันครับ
70แล้วกันถ่อมตัวเอาไว้หน่อย
มาจริงๆเขาจะบอกว่ามันเหลือศูนย์เพราะว่าพวกพี่ทักนี่แหละ
เอา
<laughs>
ทีมงาน Formula Student ครับ
ครับ
พระนครเหนือลาดกระบังเชียร์เขาด้วยคุณวิว แล้วก็คุณนีโอ ขอให้โชคดีทั้งคู่ รถพร้อมอยู่แล้ว เชิญครับ
ขอให้โชคดีครับ
ออกมาแล้วครับคุณนีโอกับ Hilux Revo แล้วก็คุณวิวครับ
คุณวิว
กับ Altis
เขาดูเดินแบบ พยายามปล่อยตัวแบบให้สบายที่สุดแต่เกรงมากเลยนะ
จริงๆอ่ะถ้ามีประสบการณ์จาก Formula Student เนี่ยจะค่อนข้างเข้าใจเรื่องของศาสตร์ของมอเตอร์สปอร์ตพอสมควรแหละนะ
ใช่ครับ
ที่เหลือก็คือตอนนี้เนี่ยถ้าไม่ตื่นเต้นจนเกินไป
ครับ
ก็น่าจะไม่ลืม
ใช่ใช่
ว่าควรจะต้องทำอะไร
ควรจะต้องทำอะไรบ้าง
และไม่ควรทำอะไร
ใช่ครับผม
นะครับ
แต่บางทีพอมันตื่นเต้นมากเกินไปเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดูแบบ มันขาดขาดเกินเกินทุกอย่าง ทุกจุดที่เวลาที่แบบเอ้ยจริงๆควรจะทำอย่างนี้ทำไมไปทำอย่างนี้
นี่เห็นไหมดูสายตา instructor เนี่ยเขามองครับ
นี่ครับ instructor นะ
เขาเหลือบมองนะครับ
ครับผม
หลายๆอย่างนะครับ
เขาพยายามมองทุกจุดแต่จะไม่แนะนำคุณสักจุด
รู้แหละ
รู้ฮะ
แต่ไม่บอก
ใช่ครับ
นี่มีคุณมาร์ชครับบอกว่าสู้ๆครับทุกคน ตัวคุณมาร์ชเนี่ยไม่ได้ไป เพราะเวลาไม่เอื้อเสียดายมากๆครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับถ้ามีโอกาสอีกผมจะไปแน่นอนฉะนั้นแล้ว
ครับ ครับผม
Dream Racer ทุกท่านที่อยู่ที่นี่คุณต้องตั้งใจคนที่อยากมาแล้วมาไม่ได้มีเยอะ
ครับ มีเยอะครับ
นะครับ
ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นฮะ นี่ครับตอน
คุณก็เป็นหนึ่งในนั้นเงี้ยเหรอ
อ้าวก็ ผมจริงๆก็อยากมาแข่งเหมือนกันแต่อ่ะพอมันติดภารกิจ เราก็ต้อง ถือว่าได้ดูน้องๆเติบโตในโครงการ The Dream Racer Season 2 ด้วย
ก็ได้ ดู generation กันไปนี่มีคุณต่อ
ฮะ
บอกว่าเสียดายอายุเกิน
อ๋อ
ผมก็เสียดาย
ทำไมล่ะครับ
ผมก็อายุเกินเหมือนกัน
<laughs> เพราะมันเป็นโอกาสเดียวที่คุณจะได้เป็น นักแข่ง Yaris One Make Race ในปีหน้าเลยนะครับ
ถูกต้อง
ครับผม
ผมก็อายุเกินแล้วเหมือนกัน
เฮ้ยของผมยังไม่เกินผมยังได้อยู่
ก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณโตโยต้า
ใช่ครับ
ยุคสมัยเปลี่ยนไปโตโยต้าก็พัฒนาขึ้นตามยุคสมัย
ยุค ใช่ครับผม
โลกนี้เปิดมากขึ้นผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ก็ให้โอกาสมากขึ้น
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นจะต้องนั่งเรียนอยู่ที่บ้าน
อ่าใช่
เดี๋ยวนี้การเรียนด้วยตนเองเรียนทางเลือกอะไรหลายอย่างมีหมด
เรียนออนไลน์ก็มี
รวมไปถึง เด็กๆเดี๋ยวนี้อยากแข่งรถชอบแข่งรถคุณพ่อคุณแม่ก็สนับสนุนเรื่องของโกคาร์ท
ทั้งโกคาร์ททั้งอ่ะอย่างถ้าเป็นสายเกมก็จะเป็น e-sport
e-sport นะครับในขณะที่ทาง
ครับผม
Toyota นั้นมี Racing School มานานมากแล้ว นะครับส่งเสริมให้กับ ใครที่สนใจในกีฬามอเตอร์สปอร์ต อยากจะมีโอกาสเข้ามาเรียนรู้มีโอกาสเข้ามาศึกษาทาง Toyota ก็จะเปิด Toyota Gazoo Racing Academy ไว้ให้นะครับ
มี Facebook คอมเมนต์มาครับ
ครับผม สมน้ำหน้าจ่าดำนะครับจากซีซั่น1ครับ
ครับ
สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เป็นนักแข่งจริง ๆ ครับ จากนินจาดำ
โอ้โห
นี่คุณ
นี่ ใส่ไฟผมมากเลยนะ
เจ้าอะไรเนี่ย
ใครครับ ธนกร
คุณธนากร
คุณธนากร
อ๋อ
จากคนชนกวยซีซั่น1ครับ อ๋อ
คนเก็บกลวยซีซั่น1มาคุยกันนะฮะ
คนเก็บกลวย มาคุยกันฮะ
เอาครับ รอบดูเส้นทางของทั้งคู่ครับ ทั้งคุณนีโอคุณวิวผ่านไปแล้วครับ
รอบนี้จะเป็นการทดสอบเก็บคะแนน
เป็นรอบประเมินแล้วครับดูครับ instructor น้ำเริ่มจดแล้ว
ประเมินแล้วฮะ
คุณนีโอใน Hilux Revo จอซ้ายครับ
และในขณะที่คุณวิวก็จะอยู่ทางด้านจอขวากับ Altis GR Sport ครับ
คุณนีโอออกไปแล้วครับ slalom เขาบอกว่าต้องชิดๆหน่อย
โอ้นี่ ต้องชิดๆหน่อยฮะโอ้นี่ถือว่าทำได้ดีครับ
โอ้ ไอ้ยะ
แหม
พูดได้แค่นี้
แค่นี้อ่ะแค่นี้อ่ะมันได้แค่นี้จริงๆ
พูดได้แค่นี้ แหมจริงๆเขาเชิญเรามาบรรยายเนี่ยเราก็อยากจะบรรยายนะแต่ปรากฏว่าเราต้องมาบรรยายโดยที่ไม่บรรยายครับ
เราอยากบรรยายเต็มๆ บรรยายที่ไม่ใช่บรรยายฮะ
บรรยายโดยที่ไม่บรรยาย
โอ้โหมันดูลึกลับ
มันก็ดูย้อนแย้งครับ
<laughs> ซึ่งปกติ
เราเนี่ยอยากบรรยายครับเดี๋ยวรอให้จบทุกคันก่อนเถอะ
ถ้าจบทุกคันเนี่ยเดี๋ยวผมจะเผาทุกคนเลย
ผมจะใส่ให้เต็มเลยทีเดียว
ขอให้เต็มที่ฮะ
นะครับตอนนี้พูดไม่ได้เดี๋ยวมันมีข้อได้เปรียบเสียเปรียบกับคนที่ยังไม่ได้ขับ
ใช่มันมีผลแน่นอนครับเพราะว่าจุดที่เราพูดเนี่ยมีปัญหาตรงๆรวมถึงแต่ละจุดที่ผู้เข้าแข่งขันที่กำลังรออยู่เขาจะไปปรับแก้ทันที
ครับ
ครับผมฉะนั้นเราไม่สามารถพูดได้ก็ได้แต่อ่ะโอ้
คุณผู้ชมก็มาลุ้นไปพร้อมๆกันเดี๋ยวผมจะบอกคุณผู้ชมให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
นะครับในเรื่อง หลักเกณฑ์การให้คะแนนในการสอบภาคปฏิบัติเนี่ยเขาดูในเรื่องการปรับท่านั่งที่เหมาะสม
ทางนี้ครับ แล้วก็ไปเลี้ยวขวาหลังนั่งร้านครับ
ครับ
วิ่งตรงขึ้น
ความเร็วที่ใช้
ครับผม
นะครับก็ต้องเหมาะสมเหมือนกัน นะครับ เร็วแล้วก็ป้องปลอดภัยด้วยนะครับ
ครับ
เมื่อรถมีอาการไม่ว่าจะเป็น over หรือ understeer จะต้องดูการแก้อาการของคนขับด้วยเหมือนกัน ก็ต้องลุ้นกันไปครับ
ครับผม
ลุ้นกันต่อไปครับและมารออยู่แล้วครับสำหรับ DR23
ครับ
กับ DR24
ครับผม
คุณนีโอกับคุณวิว
ใช่ครับผม
พร้อมไหมครับสำหรับช่วงบ่าย พร้อมแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญที่รถได้เลยครับ
ขอให้โชคดีครับ
เมื่อกี้นี้คุณรัฐมนตรีบอกว่าตื่นเต้นนอนไม่หลับ
ตั้งแต่เมื่อคืนเลยด้วยนะ
ตั้งแต่เมื่อคืนครับ ในขณะที่ทีมงานเราก็ตั้งใจมาก
ครับผม
ในการเตรียมงานในวันนี้
ใช่ครับ
ของเขานอนไม่หลับของเราเนี่ยไม่ได้นอน
ของเราไม่ได้นอน
<laughs>
<laughs>
ต้องเต็มที่ครับนี่คือ
ครับผม
Big Event จริงๆครับ
ครับ
สำหรับ Toyota The Dream Racer ซีซั่น2ครับ
Dream Racer
นี่ครับเจอกับ instructor น้ำครับ
ครับ
นี่คุณวิวใช่ไหม
instructor น้ำน่าจะเป็นคุณวิวฮะ
คุณวิวครับ
ครับผมคุณวิวฮะ
ในรีโว
ครับผม
ส่วนคุณนีโอนั้นอยู่ใน Altis ครับ แม่แต่เบาะ Altis GR Sport คุณดูลูกเล่นเขาดิ
จริงๆผมมันจริงๆมัน
มันจะเป็นกึ่งกึ่ง bucket seat เห็นไหม ตัวเบาะปีกเบาะเนี่ย
support กับ ตัว body มากเลยนะครับเวลาถ้าคุณเป็นคน
body คนนะ
body คนครับไม่ใช่ body รถครับมัน support กับ body คนครับเพราะว่าถ้าคุณเป็นคนที่แบบอ่ะชอบขับรถเร็ว
ครับ
แล้วก็แบบบางทีเจอโค้ง
เข้าโค้ง
แทนที่ ตัวของ body ของเราเนี่ยครับมันจะโยกไปติดประตูหรือโยกไปติดตัวพนักพิง
ครับ
ตัวนี้จะคอยช่วยทำให้คุณน่ะได้นั่งอยู่กับที่ตรงๆ มันจะกระฉับเฉงมากขึ้นด้วย
อารมณ์เหมือนกับล็อก body คุณไว้ให้ติดกับเบาะ
ใช่ครับ
นะครับไม่ต้องมาพิงช่วย
ใช่ครับผม
นะครับเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยแทนที่จะเอา ความ concentrate ไปกับการเลี้ยวพวงมาลัยเนี่ยกลายเป็นว่าคุณจะต้องคอยยันตัวเองไม่ให้หลุดออกจากเบาะ
ฮะ ฮะ ซึ่งมันเป็นปัญหาสำคัญถ้าสำหรับคนขับรถเร็วนะ
แล้วส่วนใหญ่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือจะทำให้เลี้ยวช้า
อ่าใช่ครับผม
เพราะว่าพอตัวโยนออกมาตัวจะหลุด
มันก็
ธรรมชาติคนเราต้องเกาะ
ต้องเกาะครับใช่
และไอ้สิ่งที่เราเกาะคือ
พวงมาลัย
พวงมาลัย
ฮะ
แล้วมันก็จะกลายเป็นการ limit การหมุนพวงมาลัย
แทนที่จะหมุนได้เยอะขึ้น
เพราะคุณจะหมุนได้หมุนเพิ่มไม่ได้แล้ว
ฮะมันก็จะหมุนได้แค่นิดเดียว
นะครับ ฉะนั้นแล้ว รถแข่งถึงจะใช้เบาะ bucket seat
ครับ
ในขณะที่ Corolla Altis GR Sport นั้นมีความเป็นสปอร์ตก็เลย ให้เบาะเป็นกึ่งกึ่ง bucket seat มาให้
ถูกต้องครับผม
ยังปรับเอนนอนได้แต่ว่ามีปีกด้านข้างเพื่อพยุงตัว
ใช่ครับ
นะครับ
นี่ฮะ
ใน Hilux Revo ครับ
ตอนนี้ instructor ก็
วิวออกไปรอบแรกแล้ว
ได้ให้คำ แนะนำฮะว่าต้องวิ่งเส้นทางแบบไหน
อัลติสนี่ท่าทางจะกลัว wet slalom ครับ
ทำไมล่ะครับ
ย่องก่อนย่องก่อน
อ๋อค่อยๆย่องไปลองฮะทดลองดูก่อน
เอาก็ นี่รอบทดลองรอบดูเส้นทางครับ
ทดลอง ดูได้หมดทำได้หมด
ไม่อยากจะพูดเดี๋ยวจะกลายเป็นแนะนำ
อืม
ในหัวผมนี่มีหลายแผนเลยล่ะ
โอ้โห
<laughs> เอามันเป็นอย่างนี้จริงๆฮะ
อ่ะทุกอย่างต้องมีแผนฮะ
ใน เรื่องการแข่งขันเนี่ย
ฮะ
สิ่งแรกที่เราต้องทำคือศึกษากฎกติกาให้ทะลุปุโป่ง
ครับผมต้องตีโจทย์ให้แตก
จะได้ไม่ทำผิดกติกา
ใช่ครับผม
เราพอคุณรู้กติกาทะลุปุโป่งแล้วก็ต้องมาอ่านเกมให้ออกว่าเขาต้องการอะไร
ใช่ครับ
และเราจะต้องทำยังไงเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ที่กรรมการเขาต้องการ
นะฮะ
พูดได้แค่นี้อีกแล้ว
พูดได้แค่นี้อีกแล้วฮะ
ครับ โอ้ยจิมคาน่านี่วัดกันตั้งแต่ออกตัวครับ
<laughs> ถ้า ใครนึกไม่ออกฮะสามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้ที่ไลฟ์ไฟใช่ครับผม
ยังมีอยู่อีกเหรอ โอ้โห ผมน่าจะลงไว้ในไฮไฟ
โอ้โห โอ้ยพี่โอ๊ต
ครับ
นั่นนานมากนะก่อน Facebook อีกนะ
เดี๋ยว ไฮไฟตอนนั้นดิฟแล้วด้วยถ้าจิมคาน่าตอนนั้นน่าจะเป็นยุค
น่าจะเป็นพวก MSN
นิ่งนอง <laughs> โอ้โอ
<laughs> อันนั้น
ICQ อะไรนั้น
ICQ โอ้โห
โคตรเก่า
พูดมาแต่ละอัน
อ่ะรอบจริงของทั้งคู่แล้วครับ เอาติดดูมั่นใจมากขึ้นครับ
ดูค่อนข้างแบบชัวร์มากขึ้น
พัสกร ในขณะที่กลับกันครับ
ฮะ
กลายเป็นรีโวรอบเอาจริงนี่
ช้าลง
ช้าลง
ฮะ
คุณวิวในรีโวครับ คุณนีโอในอัลติสซึ่งกลับเข้ามาเรียบร้อย
และรีโว
รีโวต้อง lane change ครับ
lane change ครับ
แม่ก็เอาชัวร์อีกเหมือนกันครับ
ก็ยังชัวร์อยู่ฮะ
ยังเอาชัวร์อยู่ครับสำหรับ คุณวิวนะ
ฮะ ก็เพื่อความมั่นใจของตัวเองแหละครับผมเพราะว่าอ่ะรอบบ่ายแล้วมันต้อง safe นิดหนึ่ง
พูดไม่ได้ ผมคิดว่า instructor น้ำเองก็คงอึดอัดเหมือนกันนะ
อึดอัดครับอึดอัด
คงมีหลายอย่างที่อยากจะพูดอยากจะแนะนำแต่มันทำไม่ได้ในตอนนี้
มันทำไม่ได้ฮะ
ครับเนี่ยเหลือบแล้วแบบว่าเหมือนคาใจอ่ะ
มันยังคาใจอยู่
ใช่ นะครับ
แต่บางคนดูเขาก็พุชเต็มที่เหมือนกันนะพี่โอ๊ตนะ
พุชได้
ฮะ
เต็มที่เต็มที่ได้แต่ต้องถูกต้อง
ครับ ถูกต้องฮะ
พุชผิดที่ก็ไม่ใช่ว่าดีนะครับ
ถ้าพุชผิดที่นี่ค่อนข้างมีปัญหาเลยนะ
หรือถ้าไม่พุชเลยมันก็
ไหนดู
ฮะ
ไม่ได้บอกทักษะบอก skill อะไรเหมือนกันนะ
ครับผม
อุ้ยพูดอะไรไป
รู้สึกว่าเมื่อกี้ตัวเองขับ safe เกินไปหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ผิดหวังไหม
ก็ ถือว่าขับปลอดภัยไม่ชนกรวยก็พอใจในระดับหนึ่งครับ แต่ว่าอาจจะได้เร็วกว่านี้อีก
แผนการวันนี้วางแผนเป็นยังไงครับทั้งเช้าทั้งบ่าย
ก็จริงๆมองว่าอยากจะขับให้มันเร็วกว่านี้ แต่ว่าก็กังวลว่าถ้าเร็วเกินไปมันอาจจะทำให้ชนกรวยอะไรอย่างนี้ได้
ปกติเป็นคนขับรถเร็วไหม
ก็ขับตามการจราจรมากกว่าครับ
ทำไมถึงอยากเป็นนักแข่งตอนนี้
ก็ เติมเต็มความฝันของตัวเองครับ แล้วก็ถ้าผ่านคอร์สไปแล้วก็จะเอาความรู้ที่ได้จากคอร์สของ Toyota Gazoo ไปสอนรุ่นน้องที่ชมรมยานยนต์ด้วยครับ
ชมรมที่ไหนนะ
พระจอมเกล้าลาดกระบังครับ
อ่ะขอให้โชคดีครับกับ DR24 ครับ เมื่อสักครู่เห็นภาพแล้วว่าเลือก play safe ไปหน่อยตามที่อาจารย์โอ๊คอาจารย์ดำบอกมาอ่ะกลับไปที่ห้องส่งครับกับอาจารย์โอ๊คอาจารย์ดำ